อ่ะกินน้ำหน่อยลูก กินไหมน้ำ กินน้ำก่อน ฝนตกหนาวเนี่ยต้องห่มผ้าให้ อ่ะนอนลงลูกนอนนอน นอนนอนลงนอนลง นอนดีๆดิ ห่มผ้าห่มผ้า ฝนตกเลยนะข้างนอกวันนี้ฝนตกตอนเย็นเนี่ยลมฝนสาด หนาว ห่มผ้าให้ ห่มผ้าให้คนป่วยหน่อย ให้กินขนมละกินฮาดาด้าละ วันนี้พาไปหาหมอ ไปโรงพยาบาลแล้วทีนี้ไม่ได้ไปคลินิก หมอก็ตรวจเลือดหมอบอกน่าเป็นห่วงมันมี จะติดเชื้อในกระแสเลือดอ่ะปกติหมอบอกค่าเลือดเนี่ยมันมันไม่เกินสิบเจ็ดนี่ของข้าวตังเนี่ยมันสามสิบสองหมอบอกน่าเป็นห่วง ก็เลยหมอรักษาแผลที่แผลกดทับให้ก่อน แล้วก็เช็คดูว่าประสาทรับรู้ไหมปรากฏว่าขาหลังข้างหนึ่งอ่ะ ยังกระดิกได้อยู่ แต่อีกข้างหนึ่งยังไม่รู้สึกตัว วันนี้ก็ต้องเอ็กซเรย์ หมอน่ารักมากหมอพูดจาดีดีแล้วก็คิดค่ายาไม่แพงด้วยเพราะรู้เป็นหมาจรเขาก็สงสารหมอบอกว่ามันน่ารัก อืม พาไปโรงพยาบาลแถวแถวสถานีรถไฟราชบุรี โรงพยาบาลสัตว์ หมอก็เลยคิดค่ายาให้ถูก หรือว่าแต่เดิมก็คิดถูกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ แต่รู้ว่ามันไม่แพง เหมือนที่เราคิดไว้ไง อืม ก็หมอจับเอ็กซเรย์แล้วผลหมอบอกว่ามัน กระดูกสันหลัง มีปัญหาอาจจะถูกทำร้ายมาหรือรถชน ซึ่ง การรักษานี่หมอบอกว่าต้องเป็นไปทีละ step ตอนนี้เอาแผลกดทับให้หายก่อนเพราะเกรงว่าเดี๋ยว มันจะติดเชื้อในกระแสเลือด แต่ตอนนี้ก็ยังกินข้าวได้อยู่ ก็อาการก็ตอนนี้ยังไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่แต่ว่า หนึ่งสัปดาห์ก็ต้องพาไปให้หมอเช็คครั้งหนึ่งว่าให้หมอวินิจฉัยว่าจะเป็นไงมีความก้าวหน้าก้าวหลังยังไงในการรักษา ก็เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งก็พาไปหาหมอตอนนี้หมอให้ยามากินวันนี้ก็ฉีดยาไป สามสี่ เข็ม ค่ารักษาก็ไม่ได้แพงเหมือนที่เราคิดเอาไว้ทีแรก เกรงว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลเนี่ยมันจะแพงกว่าคลินิกไงก็เลยเอาไปคลินิก เพราะช่วงนี้รายได้ก็จำกัดจำเขี่ยเพราะว่าช่วงโควิดเองก็ไม่มีรายได้ แล้วมามีภาระอย่างนี้อีกเราก็กังวลอยู่เหมือนกันในเรื่องของการรักษา แต่ก็ยังดีที่มีพี่โป้บ้านอยู่ตรงข้ามเนี่ยเขาก็ ยื่นมือเข้ามา support ส่วนหนึ่งเขาก็สงสารมัน เดี๋ยวก็ต้องว่ากันต่อไปว่าจะยังไงต่อ แต่เนี่ยหมอบอกว่าถูกกระทำมาอาจจะโดนตี หรือไม่ก็รถชน แต่ไปที่วันแรกที่ไปหาหมอคลินิกนะหมอก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเขาก็ไม่ได้บอกอะไร ก็เลยคิดว่าอยู่ๆมันเป็นของมันเอง ให้ยามากินเป็นเดือนแล้วก็หมดค่ายาไปก็หลายพันแล้วไม่ไม่มีอะไรดีขึ้นวันนี้ก็เลยลองเปลี่ยนไปที่ไปที่โรงพยาบาลสัตว์ ก็วันนี้ก็ฉีดยาไปสี่เข็ม หมอให้ยามากินอีกเอ็กซเรย์อีกก็หมดหมดไปก็ หมดไปก็ไม่แพงนะถ้าเป็นกรุงเทพก็น่าจะหลายตังค์อยู่แล้ววันนี้ แต่นี่ก็ อีกอย่างหมอก็บอกก็สงสารเขาเลย บางอย่างก็ก็พิเศษให้เรื่องยาเรื่องอะไรทำนองเนี้ย อืม ก็เนี่ยมาอัปเดตให้ฟังว่าวันเนี้ยได้พาข้าวตังไปหาหมอแล้ว ตอนนี้ก็พักผ่อน หมอบอกให้ดูแลเรื่องแผลกดทับทุกสองชั่วโมงต้องมาช่วยต้องกลับเอามากลับ ตัวของเขาอะ กลับตัวทุกๆสองชั่วโมงไม่ให้แผลกดทับเกรงว่าแผลกดทับแล้วมันจะติดเชื้อ เข้าในกระแสเลือดแล้วจะเป็นหนัก ส่วนถามหมอว่าต้องผ่าตัดต้องอะไรไหมหมอบอกว่า ต้องดูผลสักอาทิตย์สองอาทิตย์ดูไปตามสเต็ปก่อนแต่ถ้าหากว่า จะผ่าตัดเนี่ยทางโรงพยาบาลที่พาไปวันนี้ เอ่อเครื่องไม้เครื่องมือไม่พอจะต้องส่งไปให้ โรงพยาบาลของมหาลัยเกษตร อาจจะอยู่ที่บางที่ หนองโพหรือไม่ก็ต้องไปที่หัวหินนู่นไกลมาก ส่วนค่าใช้จ่ายนะหมอก็บอกไม่ทราบเหมือนกันต้องให้โรงพยาบาลเขาประเมิน แต่คร่าวๆก็น่าจะ น่าจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะค่าค่าผ่าตัดเนี่ย แต่ตอนนี้หมอบอกว่ายังไม่ต้องถึงขนาดนั้นดูอาการเบื้องต้นไปก่อน แต่ตอนนี้ ว่าจะไปหาโรงพยาบาลเนี่ยเรารักษาคลินิกมาเป็นเดือนแล้วมันไม่ก้าวหน้าไงแล้วก็มันหมดตังค์ไปเรื่อย ก็วันนี้ ไปที่คลินิกก็หมอก็ไม่ได้บอกมันโดนรถชนหรือโดนตีมาอะไรหมอไม่ได้บอกเขาก็ไม่มีเครื่องมือไงแต่วันนี้พอไปโรงพยาบาลเขาเอ็กซเรย์เขาเห็นโครงกระดูกเห็นอะไรหมอก็บอกว่า ถูกกระทำมา แต่อาจจะโดนตีหรืออาจจะโดนรถชนนั้นหมอก็บอกไม่ได้ แต่ว่า กระดูกสันหลังมันเสียหายไปส่วนหนึ่งอะ เดี๋ยวก็ดูผล จากที่หมออธิบายให้ฟังกันแล้วกันพอดีขออนุญาตหมอก็ถ่ายคลิปมาหมอก็บอกไม่เป็นไรถ่ายได้ หมอก็ให้ความรู้ดีพูดจาดีมาก เป็นหมอตัวเล็กๆผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักนะฮะพูดจาดีหมออธิบายได้เลยครับ
อ่ะ ก็ก็คือว่าเป็นลักษณะแบบเนี้ยค่ะที่มันจะส่งผลทำให้ระบบประสาทเขาว่าถูกทำลายไปเพราะว่ากระดูกซี่โครงมันมีลักษณะการเคลื่อนแต่มันจะเคลื่อนมากเคลื่อนน้อยอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะต้องมีการ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรฉายแสงเนาะเออแล้วก็ใช้เทคนิคที่มันล้ำสมัยมากขึ้นถ้าสมมติเราอยากจะรู้ว่าบริเวณตรงไหนที่มันผิดปกติจริงๆหมอจะส่งไปโรงพยาบาลใหญ่ได้
อ่ะ ครับ ครับ ครับ
แต่ณวันนี้เราอาจจะต้องใช้แบบลักษณะของการประคับประคองอาการอืม
ครับผมครับได้ครับ
ใช่ประมาณนี้ก็คือบริเวณตรงเนี้ยค่ะที่ผิดปกติเนาะ
ฮะ
เออ
เพราะตรงนี้ตรงนี้กระดูกมัน มัน
อ่าถ้ามันเป็นอย่างเนี้ยอันเนี้ยมันคือปกติเนาะกระดูกปกติมันจะเป็นอย่างนี้
ฮะ ฮะ
อันนี้กระดูกสันหลังแต่ละซี่แต่ละซี่แต่ละซี่เนาะอันเนี้ยมันจะเป็นหมอนรองกระดูก
ฮะ ครับ
ซึ่งเราจะเห็นว่ากระดูกซี่เนี้ยกับกระดูกอันเนี้ยค่ะซึ่งเชื่อมระหว่างกระดูกสันหลังกับกระดูกเชิงกรานอ่ะ มันจะเห็นไหมมันจะไม่มีช่องว่างเลยหมายความว่าไงหมายความว่าตัวกระดูกมันมาเบียดกันแล้วมันก็จะเกิดอาการปวดแล้วไม่สามารถที่จะ
อืม อ๋อครับครับ
ขับถ่ายได้เป็นปกติแล้วส่งผลทำให้สองขาหลังเขาไม่สามารถควบคุมได้เพราะว่าเส้นประสาทตรงนี้ถูกทำลายเส้นประสาทที่มันเลี้ยงสองขาข้างล่างเนี่ยก็เกิดปัญหาตามมาเออ
อืม อืมครับผมครับ
ถัดไปมันจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับอึฉี่ไม่ได้
อืม
หรือว่าอึฉี่แบบกระปิดกระปอยโดยที่เราไม่รู้สาเหตุประมาณนี้ค่ะมันน่าจะเกิดจากปัญหาตรงนี้เออ
อืม ครับผมครับ ครับขอบคุณครับคุณหมอครับที่ให้ความรู้ครับ
ค่ะ
นี่ก็มืดค่ำแล้วฝนฟ้าก็ตก เนี่ยอากาศชื้นมากๆยุงก็เยอะ ก็เลยเนี่ยให้กินยาเสร็จ แล้วก็ให้กินขนม เสร็จก็ห่มผ้าให้นอนว่าอากาศชื้นกลัวจะเดี๋ยวจะไม่สบายหนักเข้าไปอีก เนี่ยดีที่ว่าพี่โป้เขาให้เตียงนี้มาก็ช่วยได้เยอะเขาตังก็จะชอบเตียงอย่างเมื่อคืนนี้ก็ก็นอนบนเตียงนี้เกือบสว่าง ตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงหกโมงเช้าอ่ะก็นอนบนเตียงเนี่ย นี่ก็เดี๋ยวว่า จะทำมุ้งให้ ก็ต้องไปหาซื้อวัสดุมาก่อนทั้งตะข่ายทั้งท่อ พี วี ซี ว่าจะทำมุ้งครอบให้กันยุง ช่วงนี้ก็ห่มผ้าไปก่อนแล้วก็แล้วกัน